สวัสดีจ้าเด็กๆ พบกับ Kru Rose สอนศาสตร์ วันนี้จะมาเล่าเรื่องสนุกๆ แนวย้อนยุคสักหน่อย กับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรื่องยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จะเป็นแบบไหนอย่างไร ตาม Kru Rose มาเลยค่ะ สำหรับขอบข่ายสาระในการเรียนรู้ Kru Rose ได้แสดงเนื้อหาในรูปแบบแผนผังความคิด ดังนี้จ้า การแบ่งสมัยทางประวัติศาสตร์ จะมีขาสองขาด้วยกันนะคะ ขาซ้ายเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ทางขาขวาจะเป็นสมัยประวัติศาสตร์ มาดูฝั่งขาทางซ้ายก่อนนะคะ นั่นก็คือสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะแบ่งออกเป็น2ยุคด้วยกัน ยุคแรกคือยุคหินค่ะ ประกอบไปด้วยยุคหินเก่า หินกลาง และหินใหม่ ส่วนอีกยุคหนึ่งนะคะ จะเรียกว่ายุคโลหะ ซึ่งประกอบไปด้วยยุคสำริดและยุคเหล็กนั่นเองนะคะ ทางขาขวานะคะก็จะเป็น สมัย ประวัติศาสตร์ ของไทยเรานะคะ ก็จะเห็นว่าการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของไทยแบ่งออกเป็น 5 ช่วงสมัยด้วยกัน สมัยแรกเราเรียกว่าสมัยก่อนสุโขทัยค่ะ ต่อมาจะเป็นสมัยสุโขทัย ถัดจากสุโขทัยก็จะเป็นสมัยอยุธยาค่ะ และต่อมาเรื่อยๆก็จะเป็นสมัยธนบุรี และสุดท้ายณปัจจุบันนี้เราเรียกว่าสมัยรัตนโกสินทร์จ้า เอาละค่ะ คราวนี้นะคะจะมาถึงการเจาะลึกเข้าไปสู่สมัยก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะ เป็นการศึกษาขาด้านซ้ายก่อนเลยนะคะ มาดูความหมายให้ชัดๆกันนะคะว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นั่นหมายถึงมนุษย์ยังไม่ได้มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะคะ อันนี้เป็นจุดไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะแบ่งยุคสมัยว่าเป็นก่อนประวัติศาสตร์กับประวัติศาสตร์ มีอะไรมาแบ่งกันชัดเจน นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวอักษรนั่นเอง ดังนั้นการศึกษาเรื่องราวของผู้คนในยุคนี้นะคะ จะเป็นการศึกษาจากเครื่องไม้เครื่องมือเป็นส่วนใหญ่ที่ทำมาจากหินหรือโลหะนั่นเอง นอกจากนี้นะคะยังศึกษาจากโครงกระดูก ซากพืช ซากสัตว์ และถ้ำที่อยู่อาศัย โดยจะมีการแบ่งยุคสมัยออกเป็นยุคหินและยุคโลหะนั่นเองค่ะ ในตอนนี้นะคะ เราเข้าไปสู่ยุคแรกของยุคก่อนประวัติศาสตร์นั่นก็คือยุคหิน ซึ่งยุคหินประกอบด้วยหินเก่า หินกลาง และหินใหม่ หินเก่าเป็นอย่างไรคะ นั่นก็คือเป็นยุคแรกของยุคหินเลยนะคะ เพราะมนุษย์เนี่ยสมัยนั้นยังอาศัยอยู่ในถ้ำค่ะ เร่ร่อนตามฝูงสัตว์ ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทำจากหินหยาบๆ แล้วก็เขียนภาพบนผนังถ้ำนะคะ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของยุคหินเก่านะคะ มาดูยุคหินกลางค่ะ ยุคหินกลางนะคะ ก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เป็น หินเช่นเดียวกัน แต่จะมีความประณีตมากกว่ายุคหินเก่านะคะทำเครื่องปั้นดินเผามาใช้ แล้วก็เริ่มจะเลี้ยงสุนัขค่ะ เพื่อการล่าสัตว์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากรูปประกอบเราจะเห็นว่าลักษณะของการถักทอเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ก็จะมีลูกเล่นมากขึ้นนะคะ จะมีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ยังเป็นหินอยู่นะคะ และยุคหินใหม่ค่ะ เครื่องใช้ต่างๆจะเป็นหินขัดที่มีความแวววาวมากขึ้น มีความคมมากกว่าเดิมค่ะ เริ่มตั้งถิ่นฐานนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นหลักแหล่งนะคะ เริ่มทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ แล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวชุมชนมากขึ้นค่ะ แต่ก็ยังเร่ร่อนตามลักษณะของทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เข้าสู่ยุคที่2ของยุคก่อนประวัติศาสตร์ เราเรียกว่ายุคโลหะนะคะ ซึ่งยุคโลหะจะแบ่งออกเป็น2ยุคด้วยกัน ยุคแรกเราเรียกว่ายุคสำริดนะคะ ก็คือเป็นยุคที่เริ่มนำแร่ทองกับดีบุกมาหลอมรวมกันเพื่อเป็นสำริดใช้ สิ่งสองสิ่งนี้นะคะ รวมกันไว้เป็นอาวุธนะคะ เพราะว่า แร่ทองกับดีบุกเนี่ย มันจะมีความคงทนแข็งแรงกว่าหินแน่นอนนะคะ แล้วก็มีการ ใช้เครื่องประดับพวกลูกปัดเข้ามานะคะ ในการแต่งกาย อันนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดอารยธรรมโบราณ อย่างเช่น อารยธรรมเมโสโปเตเมีย บาบิโลน อียิปต์ เป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในระดับชั้น มัธยมศึกษาเป็นต้นนั่นเองนะคะ นักเรียนป.4 เอาแค่นี้ก่อน มาดูอีกยุคนึงค่ะ ก็คือเขาเรียกว่ายุคเหล็กนั่นเอง โดยยุคเหล็กนี้นะคะ เราจะเห็นชื่อว่าเป็นเหล็ก ดังนั้นแร่ที่เอานำมาถลุงก็จะเป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงนะคะ เหล็กก็คือเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีความแข็งแรงกว่าสำริดแน่นอนนะคะ ก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้น แล้วก็เริ่มมีการค้าขายกับชุมชน ระหว่างชุมชนมากขึ้นนั่นเองค่ะ คำถามชวนคิด เราลองมาจำแนกลักษณะสำคัญของยุคสมัยทางประวัติศาสตร์กันนะคะ ข้อความทางซ้ายมือจะเป็นข้อความที่ อธิบายลักษณะของยุคสมัย และทางขวาจะเป็นตารางให้เราใส่พยัญชนะลงไปนะคะนักเรียน เราลองมาดูกันสิคะว่า ข้อมูลในข้อใด ที่เป็นข้อมูลที่เรา ได้ผ่านการอธิบายจาก Kru Rose ไปแล้วบ้างคะ ส่วนข้อมูลที่ไม่น่าจะถูกการอธิบายน่าจะจับ อยู่ในกลุ่มของก่อนประวัติศาสตร์ หรือว่าประวัติศาสตร์กันแน่ ลองมาจำแนกกันนะคะ ข้อมูลทางซ้ายมือ กอไก่ มนุษย์นำหินและโลหะมาประดิษฐ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ติ๊กตอก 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 ข้อไหนคะ ขอไข่ มนุษย์มีการติดต่อค้าขายระหว่างกัน อยู่ในคอลัมน์ไหนคะ ติ๊กตอก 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 คอควาย มนุษย์บันทึกเรื่องราวโดยผ่านภาพวาดเขียนสีตามผนังถ้ำ อยู่คอลัมน์ไหนคะ ติ๊กตอก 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 งองู มนุษย์ประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาเพื่อใช้บันทึกเรื่องราว เอ๊ะ อยู่ในคอลัมน์ไหนเนาะ ติ๊กตอก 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 ข้อมูลสุดท้ายค่ะ จอจาน ผู้คนตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่ง ติ๊กตอก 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 นักเรียนตอบกันได้หรือเปล่าคะ ถ้าตอบกันได้ ถูกหรือไม่ถูก เดี๋ยวลองไปดูเฉลยกันนะคะ และนี่ก็คือเฉลยที่ถูกต้องนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนตอบกันถูกกันบ้างหรือเปล่า ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์จะมีพยัญชนะกอไก่ และคอควายนะคะที่ถูกต้อง ส่วนยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ ก็จะมีขอไข่ งองู จอจาน ยินดีด้วยนะคะสำหรับนักเรียนที่ตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ขาที่2ที่เป็นขาข้างขวา นั่นก็คือสมัยประวัติศาสตร์ สมัยประวัติศาสตร์นะคะ ที่ Kru Rose เคยกล่าวก่อนหน้านี้ว่า สมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์มีเส้นบางๆกั้นอยู่ นั่นคือ สมัยประวัติศาสตร์จะเป็นยุคสมัยที่มนุษย์รู้จักคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้เพื่อการบันทึกเรื่องราวต่างๆกันแล้วนะคะ อย่างเช่นตัวอักษรแรกของโลก นั่นก็คือตัวอักษร คูนิฟอร์ม หรืออักษรลิ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นอักษรที่เก่าแก่มากที่สุดในโลกที่เราค้นพบกันเลยล่ะค่ะ คราวนี้นะคะ เราลองมาดูว่าสมัยประวัติศาสตร์เป็นอย่างไรกันบ้าง ในแบบฉบับของประวัติศาสตร์ชาติไทยของเราค่ะ และนี่คือยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งเริ่มต้นเมื่อประมาณ พุทธศักราช 1180 โดยในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย นักประวัติศาสตร์อาจใช้เหตุการณ์สำคัญสำคัญในแต่ละช่วงเวลานะคะ ในการ เกิดขึ้นของเมืองหลวงเป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัย ดังนี้ค่ะ เราแบ่งออกเป็น 5 ยุคสมัยด้วยกันในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ เริ่มต้นจาก ตามลูกศรนี้เลยนะคะ สมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ เขาเรียกว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีมาก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนะคะ มีแคว้นสำคัญสำคัญมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นแคว้นทวารวดี แคว้นละโว แคว้นหริภุญชัย แคว้นศรีวิชัย แคว้นตามพอลิง และที่คุ้นหูที่อยู่ใกล้บ้านเราก็คือที่อยู่ในพื้นที่ของเรานั่นเองนะคะ ก็คือแคว้นลังกาสุกะ ถ้าสังเกตจากแผนที่ ที่ Kru Rose แปะไว้ให้นะคะ ก็จะเห็นว่าตั้งแต่ภาคเหนือจรดภาคใต้ ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก ภาคกลาง ก็จะมีแคว้นที่เกิดขึ้นในยุคนั้นค่อนข้างมากกันเลยนะคะ และแคว้นเหล่านี้ก็ยังจะฝังรากลึกในส่วนของความเชื่อประเพณี และวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันก็มีมาเยอะด้วยเช่นกันค่ะ ลำดับยุคสมัยต่อมานั่นคือ สมัยสุโขทัย จะนับได้ว่าเป็นสมัยแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ว่าได้นะคะ ที่เรียกได้เต็มปากเต็มคำ เพราะอาณาจักรสุโขทัยนะคะ ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนานตั้งแต่พุทธศักราช 1792 ถึงพุทธศักราชที่ 2006 นะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงด้วยกัน 9 พระองค์นะคะ ที่ปกครองเป็นเวลา 214 ปี ถือได้ว่าเป็นอาณาจักรที่ ฝังรากลึกหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ มีประเพณี และวัฒนธรรมที่มาจากก่อนสุโขทัยและสืบเนื่องมาจากตรงนี้ก็ว่าได้นะคะ และก็จะเป็นอาณาจักรที่เริ่มต้นของการใช้ภาษาไทย ซึ่งบทต่อๆไปนะคะ ก็จะมีการเจาะลึก เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ สมัยสุโขทัยได้อย่างละเอียดมากกว่านี้นะคะ นักเรียนติดตามนะคะ ลำดับต่อมานั่นคือสมัยอยุธยาค่ะ อาณาจักรอยุธยาถือว่าเป็นอาณาจักรที่ หลายๆคนรู้จักกันดีนะคะ เพราะเป็นอาณาจักรที่มีการ ปกครองมายาวนานถึง 417 ปีเลยทีเดียวนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์ปกครองมา 5 ราชวงศ์ได้แก่ ราชวงศ์อู่ทอง สุพรรณภูมิ สุโขทัย ปราสาททอง และบ้านภูหลวงนะคะ ซึ่งมีกษัตริย์ตั้งแต่ 5 ราชวงศ์ที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยด้วยกันทั้งสิ้น 33 พระองค์นะคะ ต้องยอมรับว่าสมัยอยุธยานะคะ จะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะน่าสนใจทีเดียว นักเรียนรู้ไหมคะว่าเราจะต้องเรียนเรื่องอยุธยาในตอนป.5 กันนะคะ ซึ่งเนื้อหาของอยุธยาจะมีความเข้มข้น แล้วก็น่าสนใจแบบไหนอย่างไร แล้วก็มีบุคคลสำคัญที่เกิดขึ้นในสมัยอยุธยามากมาย เป็นวีรบุรุษมากมายเหลือเกินค่ะ เดี๋ยวครูค่อยอธิบายเพิ่มเติมตอนที่อยู่ป.5 กันนะคะ เข้าสู่สมัยธนบุรี โดยมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งท่านได้ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นเป็นราชธานีแห่งใหม่ เมื่อพุทธศักราช 2310 ถึง 2325 หรือประมาณ 15 ปีที่ปกครองอาณาจักรนะคะ กรุงธนบุรีตั้งอยู่บริเวณลุ่มน้ำเจ้าพระยาและอยู่ใกล้กับทะเล ทำให้สามารถติดต่อค้าขายกับต่างชาติได้สะดวก ถือว่าเป็นยุค แห่งการค้าขายถึงแม้มีการปกครองเพียง 15 ปี แต่การค้าขายนี้ ทำให้กรุงธนบุรี มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจมากมายเลยค่ะ และ ลำดับสุดท้ายนั่นก็คือสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ เป็นราชอาณาจักรไทยเริ่มตั้งแต่การย้ายเมืองหลวงจากฝั่งธนบุรี มายังกรุงเทพมหานคร ชื่อนี้คุ้นๆใช่ไหมคะ ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เป็นประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ ตั้งแต่พุทธศักราช 2325 จนถึงปัจจุบันเลยค่ะ แสดงว่า รัตนโกสินทร์เป็นยุคที่เราอยู่นี่แหละค่ะ แต่จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่รัชกาลที่ 1 มาเรื่อยๆ จนถึงรัชกาลที่ รับราชการปัจจุบันนะคะ รัชกาลที่ 10 นั่นเอง เนื้อหาในบทนี้นะคะจะไปบรรจุอยู่ในช่วงชั้นที่ 6 นะคะป.6 นะคะ ก็มีเรื่องราวที่ น่าสนใจมากมายเช่นเดียวกัน นักเรียนต้องอยู่ป.6 ก่อน แล้วก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของรัตนโกสินทร์ต่อไปนะคะ ติดตามนะคะ คำถามชวนคิด เราลองมาวิเคราะห์คำถามแล้วสรุปมาเป็นความรู้กันนะคะ ซึ่งทั้ง 5 คำถาม นักเรียนน่าจะตอบกันได้นะคะ เราลองกันดูนะคะว่าทั้ง 5 คำถามนี้จะอยู่ในยุคสมัยใดกันบ้าง เรามาดูกันนะคะ อับดุลลอฮ์เกิดพุทธศักราช 2530 อับดุลลอฮ์เกิดในสมัย คำตอบก็คือ สมัยรัตนโกสินทร์นะคะ ข้อที่ 2 ถามว่า วีซอนกำลังศึกษาเรื่องราวในพุทธศักราช 2315 เรื่องที่วีซอนกำลังศึกษาตรงกับสมัยใดคะ ติ๊กตอก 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 วีซอนกำลังศึกษาเรื่องราวในพุทธศักราช 2315 เรื่องที่วีซอนกำลังศึกษาตรงกับสมัย คำตอบ สมัยกรุงธนบุรี คำถามที่ 3 นาบินอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการก่อตั้งแคว้นหริภุญชัย นาบินอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับสมัยใดคะ ติ๊กตอก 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 นาบินอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ มีเนื้อหาเกี่ยวกับการก่อตั้งแคว้นหริภุญชัย นาบินอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับสมัยใด คำตอบคือ สมัยก่อนสุโขทัย คำถามที่ 4 อัสรีฟูแสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่ 2 เหตุการณ์ที่แสดงเกี่ยวข้องกับสมัยใด ติ๊กตอก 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 อัสรีฟูแสดงบทบาทสมมุติเกี่ยวกับเหตุการณ์เสียกรุงครั้งที่ 2 เหตุการณ์ที่แสดงเกี่ยวข้องกับสมัยใด คำตอบคือ สมัยอยุธยา คำถามสุดท้ายนะคะ ฮาฟิซไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ และได้เห็นศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งเป็นจารึกที่สำคัญเกี่ยวข้องกับสมัยใด ติ๊กตอก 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 ฮาฟิซไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ และได้เห็นศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งเป็นจารึกที่สำคัญเกี่ยวข้องกับสมัย คำตอบคือ สมัยสุโขทัยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทั้ง 5 ข้อ นักเรียนตอบได้กันกี่คะแนนกันบ้างคะ หวังว่านักเรียนจะตอบได้กันครบทั้ง 5 คะแนนนะคะ จบกันไปแล้วนะคะนักเรียน Kru Rose หวังว่าความรู้ที่ถ่ายทอด นักเรียนน่าจะเข้าใจและชวนติดตาม วันนี้ Kru Rose ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันบทต่อไปนะคะ ออเจ้า